ครับก็คือเมื่อถึงช่วงเวลาเทศกาลเนี่ย นะครับเราก็จะได้ เตรียมความพร้อมนะครับในการที่จะอำนวยความสะดวกในการสัญจรไปมาของพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะในเรื่องถนนหนทางเองนะครับทางแขวงทางหลวงนะครับแขวงทางหลวงชนบท แล้วก็ทางหลวงท้องถิ่นเนี่ยเราได้กำชับว่าสิ่งกีดขวางต่างๆนะครับบนทางหลวงนี่จะต้องไม่มีนะครับและทางหลวงจะต้องอยู่ในสภาพที่สามารถใช้งานได้ดีนะครับไม่เป็นอุปสรรคต่อการเดินทางนะครับนั่นคือในเรื่องของถนนในส่วนของบุคลากรเองนะครับเราก็ได้กำชับในส่วนที่รับผิดชอบรวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนในการสัญจรไปมาอปพรต่างๆหน่วยงานต่างๆที่เป็นหน่วยภาคเอกชนมูลนิธิต่างๆนะครับที่จะมาร่วมอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนได้เดินทางสัญจรไปมาไปหาครอบครัวนะครับในพื้นที่นะครับในทั้งในจังหวัดทั้งในต่างจังหวัดนะครับตรงนี้เราก็ได้เตรียมความพร้อมและได้ ซักซ้อมเจ้าหน้าที่กำชับเจ้าหน้าที่ในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ครับ ในการเดินทางทุกครั้งนั้นนะครับทั้งระยะไกลระยะใกล้นั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือสภาพของรถนี่เราต้อง พร้อมที่สุดนะครับมีสมรรถนะที่สุดนะครับแล้วก็ตรวจสอบสภาพก่อนออกเดินทางนะครับรวมทั้งในช่วงของการขับขี่นะครับต้องอย่าใช้ความเร็วมากเกินไปนะครับต้องดูสถานการณ์ดูพื้นที่ดูเหตุการณ์ต่างๆนะครับรวมทั้งน้องๆพี่น้องประชาชนที่ขับมอเตอร์ไซค์ก็ต้องสวมหมวกกันน็อกนะครับเพราะว่าอุบัติเหตุนั้นมันเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับหากเรามีเครื่องป้องกันที่ดีนี่ หากมันเกิดขึ้นมานี่เราก็รักษาสามารถที่จะรักษาชีวิตพวกเราได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของความพร้อมของรถในเรื่องของความไม่ประมาทในเรื่องของการไม่ขับขี่เร็วจนเกินไปและก็ในเรื่องของการ ดูสถานการณ์นะครับไม่เอาเปรียบกันในการใช้รถใช้ถนนและก็ขอให้ ทุกท่านนะครับจงมีสติในการเดินทาง